เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Ufacafe เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะอ่ะวันนี้เรามาเล่นเกมกิเลนทองนะครับ พกทุนมาหนาหน่อยแล้วก็ซื้อ feature feature ไปเลยนะฮะหมื่นห้าโอเค เราจะบวกเท่าไหร่ก็มาดูกันนะทุกคน โอเค โอ้อีกตัวอีกตัวขอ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 อีกตัว เออ นั่นแหละถูกต้อง โอเค number one นะน้องนะ โอเค หมุนฟรีเก้าครั้งนะครับ ตัวคูณคูณเริ่มต้นที่คูณสี่นะฮะ เรามาดูกันนะ มาไม้แรกสี่สิบบาท โอเค โอเค โอ้โห ดอกนี้คูณห้าไปดิสองพันสองพันเอ็ดเออ เริ่มมาเริ่มมาหมื่นห้านะทุกคน ดูไว้ดูไว้ โอ้โหแปดพันเอ็ดจังหวะนี้วายมาอีกสองตัวเอาดิ เอาดี คูณสิบสาม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเคได้อยู่ คูณสิบเจ็ดไปดิสามหกสิบหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคนะวันโอเค โอเค โห เดี๋ยวนะ นี่มันเพิ่งแบบหมุนไปรอบสองรอบเองไม่ใช่หรอหมื่นเก้าสี่ร้อยเก้าสิบนะฮะทุกคน โอเค แตกดีจัดจัดฮะ ตอนนี้อยู่ที่คูณยี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน โอ้โห เออสี่พันสองว่ะ โอ้โห ไม่ไหลอ่ะ โอเค อย่างวันนี้ก็แอดมินก็มาเล่นตามกลุ่มนะครับ Ufacafe นะฮะ กลุ่มสล็อตนะครับ มีกลุ่มนำบาคาร่าด้วยนะทุกคน มีทีเด็ดบอลด้วยนะ ไป ไปดูกันอีก โห คูณยี่สิบห้าไปดิแปดพันดิ กำไรเน้นๆนะฮะ ตอนนี้ เหลืออีกตั้งหกครั้งนะทุกคน โอเค แปดพันมา โอเค อืม โอ้โห ได้ free spin มาอีกหนึ่งนะทุกคน แล้วก็คูณไป สองพันสอง สองพันสาม ยี่สิบ อ่า free spin มาอีกหนึ่ง โอเค อือหือ ยูฟ่าคาเฟ่นะครับ แจกเครดิตฟรีทุกวันนะฮะ เพียงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สมัคร หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี รุ่นรับเครดิตฟรีทุกวันนะฮะ สูงสุด หกพัน บาทนะครับทุกคน โอเค ไปดูต่อ โอ้ ได้ free spin มาอีกแล้ว อะไรกันครับนี่ เออ กำไรหนักอยู่นะนะ โอ้โห คูณไปดิ เออ เจ็ดพันสอง โอ้ทุกคนเฮ้ย อยู่บ้านว่างๆไม่ต้องทำอะไรละนะทุกคน เงินทุนน้อยก็สามารถรวยได้นะ โอเค สนใจสมัครสมาชิกนะครับเดี๋ยวแอดมินทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ หนึ่ง user เล่นได้ทุกอย่างเลยนะทุกคน โอเคสามพันเก้ายี่สิบ ก็ได้อยู่คูณห้าสิบสามโอ้โห โคตรเยอะนะทุกคนโคตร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 เยอะ กำไรบวกมาเยอะมากดูดิ ซื้อฟีเจอร์ไปหมื่นห้าเองนะ โอเค number one บ๊ายบายครับ